อันนี้คืออะไรคะแม่
อันนี้คือร้านค้าไอศกรีมค่ะลูก
ได้ค่ะไอไอชิมเหรอคะ ร้านไทยอันนี้เป็นร้านอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นร้านค้าไอศกรีมเหมือนกันค่ะ
เพลงเหรอคะ
มันแพงค่ะ
นี่เหรอคะ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้คืออะไรเหรอคะ
ไหนคุณแม่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ อันนี้คือโต๊ะระบายสีค่ะ
จะจะไปที่ดักดักได้อะ
แต่ที่บ้านเรามีแล้วนะคะ นี่ไงคะสีที่แม่ซื้อให้ค่ะ
นี่ที่ที่ ที่ได้ที่ห้อยเหรอ่
ใช
คะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ อะไรเหรอคะแม่
ไหนคะหันหน้ามาให้หมามาดูสิคะ
นี่ค่ะ
เออ อันนี้ก็คือโต๊ะระบายสีอีกอันนึงค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
เอ๊ะเป็นอะไรเหรอคะ
โต๊ะระบายสีค่ะ
เราไม่ติดนะ
แม่ว่าเราไปซื้อขนมกันดีไหม
ไม่เป็นอะไรเหรอ ไม่ไม่ไม่เหรอคะ
เจลลี่
เจ้านี่กินได้ไหม
เจลลี่ไหนคุณแม่ดูสิ อืม เด็กกินไม่ดีนะคะ
กินไม่ดีเหรอเดี๋ยวพันผัว
ใช่ค่ะ
กินอันนี้อะไรเหรอคะ
ไหนคะ
งูเหรอ
เจลลี่หนอนค่ะ
กินกินนี่หนอนเหรอ
น่ากลัวนะคะ
ใช่เหรอคะ
ค่ะ
เป็นจุกอะไรเหรอ เอ๊ะเป็นจุกอะไรเหรอคะแม่
มันคือจุกไอ้ candy ค่ะ
ปวดเรากินได้ไหม
มันจะทำให้ฟันผุนะคะ
ไม่ต้องกินได้
มันจะทำให้ฟันผุนะ
ไม่ต้องกินได้นะ
งั้นหนูเอาลองไปอันหนึ่งไหม ถ้าหนูไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้ออีกเนาะ
หนูชอบ
โอเค หันหน้ามาก่อน อยากได้จริงๆใช่ไหม
อยากได้จริงๆ
อ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บมามาก่อน โอเค อ่ะเอาใส่ตะกร้า พอหรือยัง
พอแล้ว
เกินงบหรือยัง
กินนมแล้ว
เกินงบแล้วเหรอคะ
นมแล้วค่ะ
โอเค
เออก็กับขวดนม
หรอพอแล้วหรือยัง
ขอบคุณ
พอแล้วเนาะ
ไม่ชูบอยนะ
โอเค บ๊ายบาย